ตัวนี้ใช่ไหมพี่ใหม่สิงห์ใหญ่แล้วเนี่ยที่พูดถึง
ใช่ ใส่แค่สามกรัมพอครับ
สามกำมือนะ
ใช่
อ๋อเป็นวงวง
ใช่ครับ
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
น้อยแท้ เมื่อไหร่จะได้ขายอีกเนี่ย
ใส่เยอะ
โถ ยุยุไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นน่ะเนี่ยสามกรัมเองอะ
ใส่แค่นี้พอครับ
เหรอ
ไม่ได้ใส่เยอะเลยครับ ใส่รอบพุ่มเห็นไหมครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่จะหมดล่ะ กระสอบหนึ่งอ่ะ
กระป๋องหนึ่งอะเนาะทั่ว
แล้วเดือนละครั้งเองนี่นะ
ใช่ครับ
อืม
โอ้ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนสูตรให้ใส่บ่อยๆให้ได้ขายบ่อยๆ อ๋อ
เนี่ยครับตอนนี้ไม่เคยแตกก็
ต้นนี้ก็แตกนะ
ใช่ครับ ใส่เท่ากัน ใส่
ต้นนี้พี่ใหม่บอกว่าสองปีได้แค่นี้ อันนี้โดนปุ๋ยไปรอบเดียวโตเลยนะ
ใช่ครับใบรัดมาเต็ม
โอ้ อันนี้คือใส่รอบที่สอง
ใช่ครับ
สิงห์ใหญ่นะ เอฟ ซี
ดูใบเก่านะ
ขยี้อีกแล้วขยี้ใบเก่าเขาอีกแล้วคนเนี้ย สามกรัมจริงๆ เอฟ ซี และกำนิดๆอีกต่างหาก น่าจะกำโตๆซะหน่อย <laughs> คนป่งแล้วจะได้ขายของ โอ้ เรียบง่ายแต่เห็นผลเนาะ
เดือนนะกว่าจะได้กินอีกอะ
ครับ
อือหือโอ้โหต้นนี้แตกไม่เกรงใจใครเลย เดี๋ยวใส่ต้นหนึ่งก็พอแล้วพี่ใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกับ ปุ๋ย เสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ
เอฟ ซี ยังไม่หมดกระป๋อง
เดินมาแถว เมื่อไหร่จะได้ไปซื้ออีกเนี่ย
เมื่อไหร่จะได้ขายอีก เมื่อไหร่จะได้ขายก่อน โห นี่แตกเงี้ยนะ
ใช่ครับ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วปุ๋ยเราพี่ใหม่ นี่พรีเซนเตอร์เรา ได้แบบนี้เลยใส่ไปครั้งเดียว
ใช่ใช่ใส่ครั้งเดียว
วันนี้มาใส่ครั้งที่สองเองนะ
อันนี้รอบสอง ใช่ครับ
ก็อยู่ในระยะเวลาประมาณแค่สองเดือน ทางใบเราฉีด
ใช่
ไปสามครั้ง
เอ่อรอบนี้รอบที่สองเอง
ฮะ
ครึ่งเดือนครั้งหนึ่งอะ
เมื่อไหร่จะได้ขายอีก
รอบนี้รอบที่สอง
ทำไมใช้กันน้อยๆแท้ล่ะคณะเราเนี่ย
ไม่นานแล้วเกิน
เออของก็น้อยแถมใช้น้อยอีก
ใช่ ครับ
อืม
สองรอบ
สองรอบได้แบบนี้เหรอ
เห็นผล
เห็นผลเลยนะ
ใช่
เหลือโปรแคลตัวหนึ่งไม่ได้เอามาโชว์
ใช่ใช่โปรแคลยัง
โปรแคลเราใช้ไปเยอะไหมเราลาดไปเนี่ย
เอ่อแปลงเนี้ยนะ
ครับ
ผมยังไม่ใช้เลยบอกตรง
เอ้า แล้วใช้ตัวไหนไปใช้แปลงไหน
ไปแปลงตรงไหน ใช้ไปแปลงไหนที่ซื้อ
ใช้แปลงที่บ้าน
อ๋อใช้ที่บ้านแปลงนี้ยังไม่ได้ใช้
อ๋ออุ้ยหลายแปลงแท้ล่ะ
แปลงนี้ยังไม่เคยใช้เลยครับ
แสดงว่าแปลงนี้ใส่ปุ๋ยก่อนเลย
ใช่ใส่ปุ๋ยก่อนเลย
อืม
แล้วก็ฉีดทางใบไปสองครั้ง
ใช่แค่นี้ครับ
ได้แบบนี้มาเลย
ใช่
แล้วปกติยี่ห้ออื่นที่ใช้ใช้เหมือนกันแต่ไม่ไม่ไม่ได้เหรอหรือไงพี่
ไม่ได้ครับ
ไปใช้อะไรอ่ะผงซักฟอก
อืม
หรืออะไรดี
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้
อ๋อ
อืม
ไม่ได้แบบนี้
ไม่ได้รัดอ่อนแบบนี้
ใช่ไม่ได้แบบนี้
เหรอที่ว่ามันแตกมาแล้วก็ร่วงแตกมาแล้วก็ร่วงเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับมันไม่ได้คือว่ามันใบแก่มาปุ๊บมันก็ไม่แตกหรอกมันนิ่งอยู่อย่างนั้น
อ๋อ อืม
มันแตกออกมาแต่มันไม่ไหลออกมา
มันไม่ไหล ตอนเนี้ยสิ่งที่พี่ใหม่กังวลก็คือจะต้องโยงกิ่งหรือเปล่าในอนาคต
เออใช่ต้องโยงขึ้น
เพราะมันแตก
เสียวกิ่งเพราะลมที่นี่มันแรงด้วยครับ
ลมมันแรงด้วย เอฟ ซี แล้วมันแล้วมันเริ่มเริ่มเอ็นมางี้แล้วนะดูกิ่งเนี้ยย้อยนะพี่ใหม่นะ
ใช่
ชุดนี้ชุดนี้ย้อยเลยนะ
<laughs>
เรียกว่าย้อยทุกกิ่งดีกว่า
ใช่ครับ
เนี่ยเดี๋ยวมันออกทีเงี้ยโอ้โห
ในเดือนต่อไปต้องมาโยงกิ่งอะ
มาจันแท้ละสินค้าซานโฮโมเดลเราเนี่ย
เริ่มมาแล้ว
ต้นลองของไง เอฟ ซี มันยังไงทำไมมันงงนานขนาดเนี้ยงงอยู่สองปี แล้วมันก็ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายครับอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อมันก็อยู่กดดันเรา
ใช่
กำลัง
นี่อันนี้เขามาแล้วใช่ไหมพี่พี่ใหม่หรือไง
เริ่มแล้วครับตอนแรกไม่มา เริ่มมาแล้ว
โอ้ อะไรเป็นตาน่าสงสารอยู่ต้นนี้ <laughs> ก็คือต้นนี้คือแย่สุดแล้วในแปลงเรา
ใช่ครับ ใช่ใช่ นอกนั้นไอ้ต้นที่ไม่แตกก็แตกออกมาหมดแล้ว
อืม คือฝั่งเนี้ยมองใบสวยเลยอะใบมันค่อนข้างเสมอ
ครับ
คือใบเดิมมันก็ใหญ่ขึ้นนะผมว่านะ
ใช่
เนี่ยกล้องเข้ามาเก็บตรงนี้ไว้นิดนึง เดี๋ยวเดือนหน้าเราดู
เดี๋ยวถ่ายไปให้ดู
เนี่ยพี่ใหม่ถ่ายมา สองปีได้แค่เนี้ย เอฟ ซี สองปี ตอนนี้ออกมาถึงยอดแล้ว เขาก็พยายามอยู่นะ
สองปี
สองปี ขยี้น่าดูอันนี้เพิ่งปลูก <laughs> โอ้โห พอมาใกล้ๆแล้วเนี่ย โอ้โห กล้องมาดูใบเก่ากับใบใหม่นี่ ใบเก่าเขานี่นะไม่ค่อยไปไหนเลยในใบเก่าเนี่ย นี่แตกมายาวเลยเนี่ยพี่ใหม่
ครับ
เนี่ยเจ็ดใบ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 
แถมยอดก็มาอีก
โอ้โหนู่นเนี่ยสะพัด อือหือ อย่างนี้ไปต่อสบายๆแล้วนะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีปัญหาอะไรแล้วตอนนี้ใคร ปลูกทุเรียนแล้วไม่โตไม่ไม่หือไม่อือสองปีเนี่ย ปรึกษาพี่ใหม่ได้แล้ว
อืม ใช่
นะเพราะว่าแปลงนี้คือมันพุ่งขนาดนี้แล้วเนี่ย
ผมแนะแนะนำคนแถวบ้านไปก็เยอะ แต่เขายังไม่ไม่อยากเชื่อไง
อืม เหรอ
เขาไม่ยอมเชื่อ
ก็กำลังมา ทดลอง
เขากำลังมาทีละกระสอบ
<laughs> สองกระสอบสามกระสอบ
สองกระสอบอยู่ตอนนี้ เอาไปเอาไปแหย่ดูก่อนว่ามันมันเป็นไง
น้องแถวบ้านก็ยังแบบ ผมก็แนะนำไปนะ
อ่า
เอาตัวนี้เปล่าอะไรตัวนี้เปล่า
อืม
ของผมยังอยู่เลย ปุ๋ยยังอยู่อยู่เลย
อืม
อ๋อ
เออแล้วพอน้องอีกคนไปคุยให้ฟัง เอ้าพี่ใหม่ไหนลองมาใช้มั่งดิ
อืม
เออ ลุงสมศักดิ์อะ เก็บไว้ด้วยนะ สองกระสอบ <laughs> หมด
แล้วแล้วคนคนที่เอาไปใช้ตามเราเขาดีขึ้นไหมพี่หรือว่าไง
ดีครับ
เหรอ
แตกใบแตกเลย เขาบอกว่าใบคราวนี้ใบแตกมาอีกแล้ว
เหรอ
อืม
ใช่
หมาไม่อยู่แล้วตอนนี้อืมโซนไหนเอาไปใช้บ้าง
ใช่ เอ่อคลองนารายณ์อย่างเดียวเลยครับ
คลองนารายณ์ถ้า
แถวบ้านเรา
ถ้ามาจากคลองนารายณ์ปุ๊บจะมาจากใหม่
ใช่ ครับ
อ๋อถ้าสองกระสอบนี่คลองละลายแน่นอน
ไม่กล้าสั่งเยอะครับ
ไม่ได้กล้าสั่งเยอะ แต่ก็มาเยอะคลองนารายณ์อะ อืม รู้เลย
ถามพี่ใหม่อย่างนี้ว่าเป็นไงสินค้าซานโฮโมเดลดีไหมพี่
ดีมากเลย
เยี่ยมไม่เยี่ยม
เยี่ยมเลยเนาะ
เยี่ยมครับ
ยกหัวแม่มือเลย
หัวมือนะ <laughs> อย่างนี้บอกต่อได้นะ
ได้เลยครับ
ใช้ดีบอกต่อไปแบบนี้พี่
ใช่ใช่
บอกไปก็ไม่อายใครแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ต้องมาเห็นกับตาอย่างเดียว
ต้องเห็นกับตา
ใช่
หวังว่ารอบนี้จะไม่ได้ซ่อมอะไรอีกแล้วนะพี่ใหม่นะ
ไม่มีแล้ว
ถ้าแบบนี้ไม่ได้ซ่อมแล้วนะ
ครับ
มีแต่จะโยง <laughs> ถามว่าเต้าลูกป่ะไม่ใช่เต้ากิ่ง
ใช่ จะโยงอย่างเดียว
<laughs> เดี๋ยวกิ่งฉีก
คราวนี้สั่งสิบกระสอบว่าคราวที่แล้วถูกขโมยไปก่อน
อ๋อโดน
ครั้งที่แล้วผมว่า เอ๊ะ ผมว่ากะว่าจะมาใส่รอบรอบเนี้ย ตอนประมาณวันที่หนึ่ง
อืม
อ่าอ่า
คนจากไหนไม่รู้มาเอาไป
อย่าอย่าบอกเขาว่าเป็นพี่สมชายนะเดี๋ยวแกรู้ตัว <laughs> พี่ชายอยู่ฝั่งตรงข้าม อยู่ทางไปสนามบินอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
อืม
เออเขา
ทางบางกระดานนะ
เออเขารู้พี่ใหม่จะมาเอาแก
ก็รีบ
ตัดหน้ามาก่อนเลย
มามาเลยอะ
แล้วเจ้าของก็ไม่อยู่แกยกใส่รถเลย
ผมกำลังจะไปเอาอยู่แล้วนะ พลาด เลยเลื่อนมาใส่วันนี้อีก
อืม ก็ฝากไว้ เอฟ ซี ใครปลูกทุเรียนแล้วไม่หือไม่อือเนี่ยแปลงพี่ใหม่เนี่ยสี่ร้อยต้น
ใช่ครับ
เขาเรียกว่ามันกลับมาเจริญเติบโตหมดแล้วนะ
ใช่
ตอนเนี้ย อือหือ แล้วก็ มีคนเอาไปใช้แล้วก็เห็นผลเหมือนกัน
ใช่ครับ
ฉะนั้นสินค้าซานโฮโมเดลนะครับใช้ดีบอกต่อได้เลยไม่อายใครอยู่แล้วแน่นอน พี่ใหม่การันตีพี่ใหม่
การันตีครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ